สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไอเทมใหม่ๆกันเนาะที่ออกมาตอนนี้ที่แบบกรี๊ดวีดสำหรับตัวมดมากๆนะคะ อันดับแรกก่อนเลยอ่ะอ่ะรองพื้นก่อนละกัน Clé de peau Beauté นะ Clé de peau Beauté อันนี้เป็นอรองพื้นที่ชื่อว่า Radiant Stick Foundation นะคะ ออกมาด้วยกันสี่สีอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเวลาเราเลือกเราควรจะเลือกยังไงนะคะ แล้วก็นี่เลย NARS Orgasm NARS Orgasm ตัวนี้เนี่ยเป็นมาเป็นเซตเซตเลยเพราะว่า คือด้านในมันก็จะมีทั้งอ่ะหลุดเป็น <laughs> ตัวอันนึงอันนี้จะเป็นอ่า liquid blush นะคะ ซึ่งแบบว่าเฮ้ยหลายคนก็รอคอยใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ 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 ก็จะเป็นลิปสติกสี Orgasm นะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะก็จะเป็น blush on Orgasm นะคะ แพ็กเกจน่ารักนะคะ ก็คือดูหรูหราแล้วก็ดูโอเคนะ อ่ะ สี่สีนะคะ Ivory Beige Ochre แล้วก็ Mocha นะคะ คือถ้าเทียบกับหน้าเรามดว่าเอามาปาดลงไปที่ผิวเลยดีกว่า Ivory มันก็จะขาว แต่มดว่ามันน่าจะเข้า เบจ เบจมันจะอมเหลืองนิดนึง Ochre มันเหมือนจะอมชมพูนิดนึง และอันนี้มอคค่ามันก็จะเข้มอยู่แล้ว อันนี้มันจะใช้อ๋อซีซีครีมนะคะ ลงก่อนที่เราจะ ลง รองพื้น อันนี้เป็นของเอ่อ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ Beverly Coles นะ ก็เป็นอันที่มดใช้แบบประจำเลยมดชอบมากอัดตัวรองพื้นลงไปเลยนะคะ ใช้แปรงก็ได้เนาะ เออ มันก็เย็นๆผิวดีนะคะ คือเนื้อมันจะดูแบบ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำเย็นเย็นเลยอะ่ะ คือเนื้อสวยมาก จริงๆ แล้วก็คืออันนี้ปกปิดระดับแบบ กลาง ถึงต่ำ <laughs> คือมันช่วยให้ผิวมันดูแบบ คือต้องเป็นคนที่ผิวแบบว่าไม่มีปัญหาใดๆอะคะคือไม่ได้ต้องการปกปิดอะไรมากมายนะคะ มันจะโอเคหมดว่า สวยอะ มันเป็นเฉดโทน โทนเนี้ย โทนที่แบบแบบ ไม่อมแดงเกินไป แล้วก็ไม่อมเทาเกินไปนะ อันนี้จะเป็นตัว Liquid Concealer นะคะ Aura Veil ของ มันเป็นแบรนด์ในเครือ Shiseido อ่ะ ถ้าใครเคยเจอมันลักษณะแบบเนี้ยมันจำชื่อไม่ได้ อันนี้ขออภัยจริงๆ แต่ว่ามันก็เก็บ เก็บอะไรเหล่านี้ได้ดีเหมือนกัน ที่มันเป็นพวกรอยแดงนะคะ เก็บดีเลย เก็บนิดนึง งานใต้ตานะคะ ก็ยังใช้ อิฟซ่าเหมือนเดิม หมดว่ามันเป็นอะไรที่ เป๊ะปังในการเก็บรอยคล้ำได้ดีมากๆ อันนี้เราเก็บเพิ่มเพราะว่า เราต้องการให้ใต้ตามันดูแบบ กิบขึ้น จากนั้นจะเป็นนา Multiple Tint นะคะมดเลิกใช้สีโจก่อน แตะนิดเดียวตรงช่วงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ Orgasm ลงเนาะ แล้วก็อันนี้ เขาบอกให้เช็คจะดีที่สุดนะคะ ก็เช็คไปก่อน บีบออกมาแล้วแตะลงไป ชีวิตดีอะ เฮ้ยทุกคน มันดู Orgasm มากเลย คือสีน่ารักแบบ สีน่ารักมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดี เฮ้ย เอามาแตะตาได้เลย คือเป็นแบบโทนเดียวกันไปได้เลยอะ บ่มมากมาก บ่มสุดๆนะคะ วันนี้แต่งตาด้วย Too Faced Sweet Peach นะ ก็เอาสีพีชอะ สีสีสีอันเนี้ยที่มันดูพีชพีชอะ ฟาดมา Physicians Formula นะ แป้งหน้าเด็กอะค่ะ ที่มันมันจะเป็นแป้งที่แบบว่าเหมือนใช้ปัดทับแบบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไม่ได้ลงแป้งฝุ่นเห็นป่ะ เพราะว่าเราว่ารองพื้นมันลงออกมาแล้วมันดูมันดูผิวสวยมากเลยอะก็เลย ปัดอย่างนี้แทน ไม่น่าจะมีขายในไทย หรือถ้ามีก็น่าจะอยู่ใน Matsumoto Kiyoshi คือ Excel เนี่ย มดเป็นแฟนของเขาแบบมายาวนานอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นแรกๆ อันนี้มันจะเป็นรุ่นรุ่นล่าสุดที่เจอตอนที่ไปญี่ปุ่นล่าสุดนะคะ หัวโฮเมจิกหัวเมจิก เราก็เหมือนแบบขึ้นโครงไปค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็แล้วมันติดทนด้วยแล้วมันก็เสร็จได้แล้วนะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะเป็นหัวแบบ ฟองน้ำเงี้ยที่เอา blend ได้ มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทั้งติดทนทั้งดูฟุ้งนัว อันนี้ที่ดัดสีทองอันนี้ของทาร์ตนะ ก็ดัดดี The Shock วาย เอช แอล นะคะ คือกำลังปลาบปลื้มอยู่ช่วงนี้ฉะนั้นก็จะเห็น ใช้บ่อย คือแป๊บเดียวสวยอะ เก็บไลท์รายละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้เหมาะสำหรับแบบคนผิวขาวอะเออมันก็จะแบบ ไม่ดูแบบว่า shading แบบว่าโบ๊ะน่ากลัวเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะเอ่อเดเดเลียนนะคะ ก็จะออกเป็นแบบ twinkle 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 ว่าลงมานี้ มีหอมด้วย ท้ายลิปสติกสี Orgasm นะคะ คือยังไม่เคยลองเลยเหมือนกัน เรามาลองฮ้องๆกัน คิ้วนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นของ Heavy Rotation นะ เอ่อ เบอร์ศูนย์สามมดอยากจะแบบ ปัดขนคิ้วให้มันเหมือนเคลือบให้มันเป็นสีออกดูบลอนด์บลอนด์หน่อยอะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ อันนี้ละกันนะ อันนี้เป็นของ Tarte นะ เป็นคอลเลกชันเอ่ออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับทะเลอะค่ะ ก็มดจะปัดตัวนี้ คือมันจะมีชื่ออยู่มันจะเป็นเอ่อซื้อมานานมากแล้วเราไม่ได้ใช้ Sunlight Future Light แล้วก็ Moonlight นะคะ Sunlight Future Light Moonlight เราเป็น Sunlight แล้วกันนะ แตะไป แล้วก็เคลือบลงไปที่ผิว